สวัสดีครับต่อกันข้อที่เก้าครับโจทย์บอกว่าเส้นสเปกตรัมห้าเส้นมีความยาวคลื่นเท่านี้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 นะครับการเปรียบเทียบเส้นสเปกตรัมข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องไล่ดูพร้อมพี่เต้ครับความถี่เอ่ยพลังงานเอ่ยผมเนี่ยเข้าใจนะว่าคนที่ทำข้อนี้ผิดไม่ใช่เพราะพลาดเองแต่เป็นเพราะอาจจะสับสนครับเวลาทำไม่รู้อะไรแปรผันตรงแปรผกผันเพราะนั้นพี่เต้ขออนุญาตเลยนะ กันประมาทเพราะคนที่เปิดมาดูคือคนที่ผิดนะครับกันประมาทผมเขียนไว้ให้ก่อนพลังงานอ่ะมันแปรผันตรงกับความถี่แต่ความถี่นะครับมันแปรผกผันกับความยาวคลื่นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าหนูเปรียบเทียบความยาวคลื่นนะลูกหนูจะเห็นว่า A มีความยาวคลื่นมากที่สุดรองลงมาคือ B รองลงมาคือ C รองลงมาคือ D นี่คือความยาวคลื่นนะลูกแต่ถ้าหนูเปรียบเทียบพลังงานมันจะตรงข้ามเพราะมันแปรผกผันล่ะนะครับมันก็จะกลายเป็น D มากกว่า C มากกว่า B แล้วก็มากกว่า A เห็นไหมครับหรือถ้าหนูเปรียบเทียบความถี่มันจะแปรผันตรงกับพลังงานก็พูดกันแบบบ้านๆนะครับภาพพลังงานยังไงความถี่มันก็อย่างนั้นนะครับ D ก็จะต้องมากกว่า C มากกว่า B แล้วก็มากกว่า A โอเคเรียบร้อยผมเขียนไว้ให้แล้วรอบนี้น่าจะไม่มึนแล้วแหละผมว่านะครับ <laughs> คนที่ผิดผมว่ามึนตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นนักเรียนดูความถี่ A มากกว่า B เอาไปดูสิความถี่นะความถี่นะ A มากกว่า B ใช่ไหมเอาลองดูความถี่ A จะมากกว่า B ได้ไงอ่ะเราเขียนไว้ว่า A น้อยกว่า B ข้อกอไก่มันเพ้อเจ้อเอาออกนะครับขอไข่พลังงานเส้นสเปกตรัมย้ำอีกทีนะพลังงานนะพลังงานนะพลังงานเส้นสเปกตรัม C มากกว่า B เอาไปลองดูซิพลังงานอยู่นี่นะอยู่นี่นะนะครับ C มากกว่า B ตรงไหมตรงก็ตอบถูกก็ตอบตอบขอไข่ได้เลยจบแล้วนะครับไม่ได้ยากแต่ว่าบางคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่ ผมเข้าใจว่าไข่ถูกแต่ตอนผมทำผมไม่เข้าใจ ว่าทำไมควายผิดอ่ะผมชี้ให้ดูคอควายเส้นสเปกตรัม A กับ C มีพลังงานต่างกันเท่านี้จริงไหมนักเรียนดูเส้นสเปกตรัม A ความยาวคลื่นเท่านี้เส้นสเปกตรัม C ความยาวคลื่นเท่านี้ถ้าอยากรู้ผลต่างพลังงานคุณต้องทำอย่างนี้นะครับ E นะครับเท่ากับ เอช ซี lambda คุณต้องไปเอา E ไอเส้น พลังงานเนี่ยเราความยาวคลื่นมากพลังงานน้อยความยาวคลื่นน้อยพลังงานมากนะครับคุณต้องไปเอาพลังงานไอเส้น สี่ร้อยสามสิบสี่เนี่ยลบด้วยพลังงานของเส้นหกร้อยห้าสิบหกนาโนเมตรถูกไหมเพราะว่าเอาพลังงานตัวความยาวคลื่นน้อยพลังงานมากความยาวคลื่นมากพลังงานน้อยต้องเอาตัวพลังงานมากไว้หน้าพลังงานน้อยไว้หลังเวลาหักลบกันแล้วค่าพลังงานจะได้ไม่ติดลบนะครับแล้วก็ค่อยๆคำนวณพลังงานของไอ้เส้นสี่ร้อยสี่สิบสามเนี่ยมันเท่ากับพี่เต้ขออนุญาตได้ไหมนะขอเถอะเอาไว้นี้มาไว้ตรงนี้ดีกว่านะกลัวพื้นที่มันไม่พอนะแล้วก็พลังงานของไอ้เส้นนี้มันก็เท่ากับ เอช ซี นะครับส่วนด้วยแลมด้าแต่แลมด้าเนี่ยหนูทะลึ่งใส่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ไม่ได้นะ สี่ร้อยสามสิบสี่ เป็นนาโนเมตรนะครับทำเป็นเมตรก็ต้องคูณด้วย สิบ ยกกำลังลบเก้าเห็นยังว่าตัวเองผิดตรงไหนทีนี้ นักเรียนมันไม่ได้เปลี่ยนหน่วยด้วยซ้ำพลังงานน่ะไอ้ไอ้ความยาวคลื่นมันไม่ได้เปลี่ยนหน่วยด้วยซ้ำมันเล่นใส่นาโนเมตรลงไปในสูตรมันมันก็ไม่ได้ดินะพลังงานมันจะออกมาจูนได้ไงแค่เปลี่ยนหน่วยมันก็ผิดแล้วอะนะครับแต่เอาแต่เอาผมทำให้ดูต่อแล้วอันนี้คือพลังงานของเส้น สี่ร้อยสามสิบสี่ ใช่ไหมลบด้วยพลังงานของไอ้เส้น หกร้อยห้าสิบหก มันก็ต้องใช้ เอช ซี ใช่ไหมแล้วก็ส่วนด้วยแลมด้าแลมด้าคุณก็อย่าไปใส่ หกร้อยห้าสิบหก นะคุณต้องไปใส่ หกร้อยห้าสิบหก คูณด้วย สิบ ยกกำลังอะไรลูกลบเก้าเข้าใจใช่ไหมแล้วพอคุณถอดตัวร่วมคุณดูนะเวลาคุณถอดตัวร่วมเนี่ยมันจะต้องได้เศษหนึ่งส่วน สี่ร้อยสามสิบสี่ นะลูกลบด้วยพี่เต้เขียนถูกนะถ้าพี่เต้เขียนผิดคอมเมนต์ไว้ได้นะครับส่วนด้วย หกร้อยห้าสิบหก เห็นไหมทั้งหมดวงเล็บปิดแล้วคูณด้วย เอช ซี ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังลบเก้านี่คือการถอดตัวร่วมพอคุณจัดรูปเสร็จมันจะต้องอยู่อย่างนี้เห็นไหมคุณเห็นไหมตอนผมสรุปให้ผมเตือนตลอดว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นตัวหารมันเอามาลบกันแบบนี้ไม่ได้ครับเข้าใจตรงกันนะครับพลังงานเนี่ยคุณจะเอาฐานมาลบกันไม่ได้บ้าคณิตศาสตร์ตัวหารมาลบกันไม่ได้ <laughs> เข้าใจนะครับว่านั้นข้อนี้ยังไงก็ผิดแน่นอนนะครับแต่เขารู้จักเล่นนะเขารู้ว่าเด็กๆผิดตรงไหนบ่อยนะครับตัวต่อไปแล้วงองูผิดได้ไงในในอธิบายแล้วยาวแล้วก็ให้มันยาวไปเลยเส้นสเปกตรัม D dog เกิดจากการที่อิเล็กตรอนมีการเปลี่ยนพลังงานน้อยที่สุดในกลุ่มนักเรียนครับเส้นสเปกตรัม D dog เนี่ยนะครับมันเป็นเส้นสเปกตรัมที่มีความยาวคลื่นน้อยที่สุดถ้าความยาวคลื่นน้อยที่สุดแสดงว่าพลังงานเขาจะต้องมากสุดครับถ้าพลังงานมากสุดมันต้องกระโดดเยอะที่สุดครับไม่ใช่กระโดดน้อยที่สุดเข้าใจนะครับก็อย่างอื่นผิดหมดเลยก็มีแต่ขอไข่ข้อเดียวเลยตอบขอไข่ได้เลยนะครับใครดูมาถึงข้อที่เก้าตรงนี้อย่าลืมนะครับอยากจะสนับสนุนหนังสือตัดลุยโจทย์สอวนของเคมีพี่เต้สามารถทักแชทเข้ามาหาใน inbox ในเพจหรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะครับมีทั้งสรุปมีมีมีสรุปให้มีวิดีโอสรุปให้นะครับอพอประมาณนะครับพอที่จะ ทบทวนเนื้อหาไม่ต้องไปอ่านเองทั้งหมดแล้วก็มีโจทย์ครบทุกปีพศแยกเรื่องมาให้พร้อมเฉลยละเอียดบวก คิว อาร์ Code สแกนดูแยกข้อได้ไม่เสียเวลาในการทำแน่นอนส่วนราคาพี่เต้ยังไม่ได้ตั้งใครสนใจลองเข้าไปดูสั่งซื้อในเว็บไซต์ก็ได้หรือจะทักมาในเพจส่วนตัวก็ได้นะครับหวังว่าจะได้เจอกันครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ